อีก อีก พอโอเคเอาดันลง อ่ะพ่อเอาแล้วก็กระบะท้ายมั้ง นี่นี่ก่อน พ่ออีกนิด อ่าเอาท้ายมั้ง
Fairy MomofTwo.
จะดันขึ้น พ่อพ่อ ลงมั้ง อ่ะพ่อ พ่อ เปิดท้าย
ไหมหนุกไหม
ขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ยังงงยังงงยังงง
อ่าพ่อเอาเอานั่ง พ่อ โอเค ลง พ่อเอานั่งลง อ๋อหนุกไหม หนุกไหมหนุกไหม หนุกไหมเจ้าท่าท้ายขึ้นแล้วเหรอ อ่ากด พ่อโอ้
อ่า
อ่ะเอาพร้อมยังอ่ะกดหลังกดเองดิกดเองดิ โอ้ เอาขึ้นอีก โอ้ขึ้นอีก โอ้ ชอบอ่ะ
แหม มันไหมมันไหมรถของรถของเล่นคันใหญ่รถของเล่นคันใหญ่
ชอบชอบอ้าวกด กดเลยกดเลยกดเดี๋ยวบนกดเองเอ้า
อ่ากดเลย
เออเอากดเอง เออ
อ่ากดลงกดลงกดลง
ลงมั่งลงมั่งลงมั่ง
อ้าวลงมาลงมาอ่า
เอกลงลงอีกเออเอออีกเออพอพอแล้ว
อ่า
ดันอีกดันอีก ไปดันขึ้นอ๋อมีมีลูกโป่งดันขึ้น เออไอ้ โอ้ย
<laughs>
ไปกดมา
อ่ามายืนมายืนยืนเร็วเร็วนะ อ้าวเข้ามา นั่นแหละนั่นแหละอ่ายืนเลยยืนเลยอย่าบนเบาะเลย
เออ
อ่าอ่าจับนั่นแหละอ่า
จับตรงนี้จับตรงนี้ได้จับเลยยืนนะ
เนี่ยเนี่ยอันดาพิงพิงเบาะพิงเบาะยืนยืนหันหลังพิงเบาะอ้าวนั่นแหละอ่าอ่าเอาเลยเอาเลยนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เสียนดา
มันฮอปได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ฮอปหน่อยหน่อยด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พับไม่พับเล่นเลย
เออเลย
ตามสบาย <laughs> อันดาอันดายัง อันดายังกลัวอยู่
หัวยัง
<laughs>
มันยัง อ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค
อ้าว
จะเล่นอีกเหรอ อ่ะ
อ่า
จะกดเหรอมา เอาหลังข้างหลังได้กดได้เดี๋ยวพ่อ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมจับใช่ไหม
อ่า อ่าก็เลย น่า อ้าวต้องอย่างงั้น
ผมไม่อยากกดข้างหลังอ่ะกดข้างหน้าก็ได้ลูกอ่ะ อ๋อ เห็นไหม
อืมอืมอืม Lowrider Lowrider ตัวน้อย
ข้างหลังขึ้นข้างหลัง อ๋อ เห็นไหม ถูกปะ
<laughs> มันไหมสนุกเปล่า
เอาไว้ นี่สนุกปะครับ
สนุกไหมครับ แหมสนุกนะแหม
I love you. You're a really great brother, Anda.